สวัสดีค่ำคืนที่แสนสงบของเรา ใกล้ถึงเวลาที่เราจะหลับตาลงอีกครั้งแล้วใช่ไหม ลองหยุดหายใจลึกๆ สัมผัสถึงความเงียบสงัดที่แผ่ซ่านรอบกาย ความรู้สึกเหนื่อยล้าจากวันที่ผ่านมา ค่อยๆลดลงเหมือนคลื่นลมที่ซัดสาดเข้าฝั่ง แล้วค่อยจางไป ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงบ แต่ภายในจิตใจยังคงเคลื่อนไหว มีเรื่องราวมากมายที่ผ่านเข้ามาในหัว ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ความทรงจำ ความหวัง ความกังวล และความฝันที่ยังค้างคาอยู่ ความรู้สึกเหล่านี้บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกสับสน หรือเหนื่อยล้า แต่คืนนี้เป็นเวลาที่พิเศษ เวลาแห่งความสงบและการพักผ่อนของจิตใจ แม้ว่าร่างกายจะหยุดนิ่ง แต่จิตใจไม่ได้หยุดเดินทาง มันยังคงเคลื่อนไหวและสะสมประสบการณ์ในมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น ความฝันที่เราเคยเห็นไม่ใช่เพียงเรื่องราวผ่านการจินตนาการเท่านั้น แต่เป็นหน้าต่างที่เปิดเผยสิ่งที่ลึกซึ้งของจิตใจ เป็นพื้นที่ที่ความคิดและความรู้สึกมาบรรจบกัน และทอเส้นใยของชีวิตต่อเนื่องไปอย่างไม่สิ้นสุด การหลับตาลงไม่ใช่เพียงการพักผ่อนทางกาย แต่เป็นการให้โอกาสกับจิตใจ ได้กลับมาสู่บ้านพักแห่งความสงบ ราวกับแม่น้ำที่ไหลเอื่อยในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ผิวน้ำเรียบและเงียบสงบ จิตใจที่ได้กลับสู่ภวังค์จิตจะได้พักผ่อน ปล่อยวางความคิดและอารมณ์ต่างๆที่วนเวียนอยู่ในแต่ละวัน เหมือนการกลับเข้าสู่ฐานเดิมของตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าและสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้ชีวิตยังคงต่อเนื่อง ไม่สะดุด ไม่ขาดสาย ทุกคืนที่ผ่านไปเป็นโอกาสทองในการชาร์จพลังให้จิตใจ ให้ความสงบเข้ามาเติมเต็มความเหนื่อยล้า และเสริมสร้างพลังให้เราได้ตื่นขึ้นมาในวันใหม่ ด้วยความสดชื่นแจ่มใส ไม่เพียงแต่ร่างกายที่พร้อมต่อสู้กับวันใหม่ แต่จิตใจยังเข้มแข็ง มีความมั่นคง และเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนี้ ลองนั่งหายใจช้าๆ สัมผัสความสงบภายใน ให้ความคิดทุกอย่างค่อยๆลดความวุ่นวายลง ปล่อยให้ความเงียบสงัดนำทางจิตใจเข้าสู่การพักผ่อนที่ลึกซึ้งที่สุด ให้ทุกลมหายใจเป็นเหมือนการทำความสะอาดใจ ปล่อยวางความกังวล ความเศร้า หรือความโกรธที่เก็บไว้ในใจมาทั้งวัน ความสงบที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มาเพียงชั่วคราว แต่เป็นรากฐานที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น สามารถเผชิญกับทุกเรื่องราวในชีวิตได้ด้วยความมั่นคงและอ่อนโยน ความสงบนี้เหมือนแสงเล็กๆที่ส่องสว่างให้เรา แม้ในคืนที่มืดมิด และทุกคืนที่เราหลับอย่างมีคุณภาพ จิตใจก็จะได้รับการฝึกฝน ให้พร้อมก้าวเข้าสู่วันใหม่ ด้วยพลัง ความหวัง และความสุขที่แท้จริง ชีวิตเป็นการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ทุกวันที่ตื่นขึ้นมานำพาเรื่องราวใหม่เข้ามา ทั้งความสุข ความเศร้า ความหวัง และความกังวล ผสมผสานกันเป็นบทเพลงชีวิต ที่เราไม่สามารถเลือกฟังเฉพาะทำนองที่ชอบได้ แต่ทุกโน้ตมีคุณค่า และสอนบทเรียนให้เราเติบโต การใช้เวลาเงียบๆเพื่อตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ คือการให้ของขวัญแก่ตัวเอง เปิดใจรับความรู้สึกทั้งหมด โดยไม่ตัดสิน ปล่อยให้ความคิดและอารมณ์ไหลผ่าน เหมือนลำธารที่ไม่หยุดไหล การอยู่กับตัวเองในความสงบเช่นนี้ ช่วยให้เราเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของใจ และทำให้เรารู้สึกถึงความอิสระ และเป็นตัวเองที่แท้จริง แม้ว่าชีวิตภายนอกจะวุ่นวาย การรู้จักหยุดและฟังเสียงภายใน จะทำให้เราเข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้น การปล่อยวางเรื่องราวเก่า ความผิดหวัง หรือความกังวลที่สะสมมาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันทำให้ใจเราโล่งและพร้อมรับสิ่งใหม่ การฝึกจิตใจให้สงบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ให้ผลลัพธ์อันทรงคุณค่า ทุกลมหายใจที่เราตระหนักถึง เป็นเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบและความสุข ความอดทนและอ่อนโยนต่อความรู้สึกของตัวเอง จะช่วยให้เราเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญ การให้ความสำคัญกับช่วงเวลาปัจจุบัน และการสังเกตความรู้สึกของใจทำให้เรามีความชัดเจนในการตัดสินใจ และเปิดโอกาสให้เราได้เลือกสิ่งที่ทำให้ใจเราสบาย และเติมเต็ม ความเงียบสงัดที่เรามอบให้กับจิตใจ ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับความฝัน และความปรารถนาลึกๆของตัวเอง การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ความสงบกลายเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างเราในทุกสถานการณ์ และช่วยให้เราไม่หลงทางในความวุ่นวายของโลกภายนอก การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และอยู่กับความสงบเป็นศิลปะที่ช่วยให้ชีวิตมีความสมดุล มีความสุข และเต็มไปด้วยความหมาย การเดินทางภายในนี้ไม่สิ้นสุด มันยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับทุกลมหายใจที่เราให้ความสนใจ และทุกความคิดที่เราเลือกที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ การตระหนักถึงความสงบ และเป็นตัวเองในทุกช่วงเวลาทำให้ชีวิตมีความลึกซึ้ง และมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และทำให้เราพร้อมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในทุกวันอย่างเต็มเปี่ยม
บางครั้งชีวิตพาเราผ่านทางที่ไม่คาดคิด และเต็มไปด้วยความท้าทาย ความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบตัวเราอย่างรวดเร็ว แต่ในทุกความวุ่นวายยังมีความงดงามที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆของชีวิต การสังเกตสิ่งรอบตัวด้วยความเอาใจใส่ทำให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามักมองข้าม การหยุดและสัมผัสกับความรู้สึกของตัวเอง เป็นการให้เวลาที่มีคุณค่าต่อจิตใจ เราเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ไกลหรือซับซ้อน แต่มาจากการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และการให้ความสำคัญกับช่วงเวลาปัจจุบัน การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีต และความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ช่วยให้ใจเราเบา และพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ การสร้างความสัมพันธ์กับตัวเอง และการเข้าใจความรู้สึกลึกๆ เป็นเหมือนการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิต เมื่อเราเชื่อมต่อกับความสงบภายใน เราสามารถเผชิญกับความท้าทายด้วยความอดทนและความกล้าหาญ ความเข้าใจในตัวเองทำให้เรามองโลกด้วยสายตาที่ละเอียดอ่อนและอ่อนโยนต่อผู้อื่น การให้เวลาและความเอาใจใส่ต่อจิตใจ เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับความคิด ความฝัน และความปรารถนาที่แท้จริง การฝึกฝนจิตใจให้สงบอย่างต่อเนื่อง เป็นเหมือนการทำความสะอาดบ้านภายใน ทำให้เรามีพลังและความชัดเจนในการตัดสินใจมากขึ้น ทุกลมหายใจและทุกความคิดที่เราตระหนักถึง คือการฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่จำเป็น และการให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆในชีวิตทำให้เราพบความสุขที่แท้จริง และมีความหมาย การเชื่อมต่อกับความสงบภายในทำให้เราไม่หลงทางในความวุ่นวายและความเร่งรีบของโลกภายนอก การสังเกตตัวเองอย่างอ่อนโยน ช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับความฝันและคุณค่าที่แท้จริง การฝึกฝนและมอบความเอาใจใส่ต่อจิตใจของเราทำให้เราพร้อมเปิดใจรับสิ่งใหม่ และเดินหน้าด้วยความมั่นใจในทุกวันของชีวิต เมื่อเราเดินทางผ่านชีวิต สิ่งสำคัญคือ การเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในของตัวเอง เพราะเสียงเล็กๆนี้มักบอกเราเกี่ยวกับความปรารถนา ความกลัว และความหวังที่แท้จริง การให้เวลาแก่ตัวเองเพื่อสำรวจความคิดและความรู้สึก เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจลึกซึ้งในชีวิต การสังเกตทุกช่วงเวลา
เกิดขึ้น และการรับรู้ความรู้สึกอย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้จิตใจเราอ่อนโยนและสงบ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก หรือความสำเร็จที่วัดได้ แต่เกิดจากความสามารถในการยอมรับตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว การสร้างความสมดุลระหว่างการคิด การทำงาน และการพักผ่อนทำให้เรามีพลังและความชัดเจนในการดำเนินชีวิต การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกังวลและความคาดหวังที่ไม่จำเป็น ช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และมองโลกด้วยมุมมองที่สดใสและอ่อนโยน ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเองนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น เพราะเมื่อเรารู้จักและเคารพตัวเอง เราสามารถเคารพและเข้าใจผู้อื่นได้อย่างแท้จริง การใส่ใจและมีสติในทุกการกระทำทำให้ชีวิตมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมาย การยอมรับความเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ทำให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายโดยไม่หวั่นไหว การเดินช้าๆ และสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ช่วยให้เราเห็นความงดงามและรายละเอียดที่มักถูกมองข้าม การให้ความสำคัญกับความสงบในภายใน เป็นเหมือนการสร้างรากฐานมั่นคงให้ชีวิต สามารถเผชิญกับความไม่แน่นอน และความซับซ้อนของโลกภายนอกด้วยความมั่นใจ การฝึกฝนจิตใจให้สงบและมีสติเป็นประจำ เป็นการเสริมสร้างความเข้าใจตัวเอง และสร้างพลังบวกให้ชีวิต การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ และความรู้สึกภายใน ช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของชีวิตมากขึ้น และเตรียมพร้อมรับช่วงเวลาที่มีความหมายในทุกวันอย่างเต็มที่ ชีวิตเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความท้าทาย แต่ละวันนำพาเรื่องราวและบทเรียนใหม่ๆ ที่ช่วยให้เราเติบโตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การยอมรับความเปราะบางและความไม่สมบูรณ์แบบ เป็นก้าวแรกสู่ความสงบภายในและความสุขที่แท้จริง การสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างตั้งใจทำให้เราเข้าใจว่าทุกความรู้สึกมีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับผู้อื่น ด้วยความเอาใจใส่และความจริงใจ ช่วยสร้างความอบอุ่นและความมั่นคงให้ชีวิต การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ และสังเกตความงามรอบตัว ช่วยให้ใจเราสงบและเปิดรับพลังบวก การฝึก
ความอดทนและการให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทุกคนมีช่วงเวลาที่อ่อนล้าและผิดพลาด การใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ทำให้เราเห็นคุณค่าในทุกช่วงเวลาและทุกความสัมพันธ์ การใส่ใจต่อความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง ช่วยให้เราตัดสินใจด้วยความมั่นใจ และสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจ การปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุม และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำได้ ช่วยให้ชีวิตมีความสงบ และเต็มไปด้วยความหมาย การรักษาสมดุลระหว่างการงาน การพักผ่อน และการสร้างความสัมพันธ์ ช่วยให้จิตใจแข็งแรงและพร้อมรับทุกสถานการณ์ การให้เวลาและพื้นที่กับตัวเองเพื่อคิดและไตร่ตรอง ช่วยให้เราเห็นเส้นทางที่แท้จริง และมองโลกด้วยสายตาที่สดใสและอ่อนโยน การยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลวทำให้เราแข็งแรงและมั่นคงขึ้น การใช้ชีวิตด้วยความจริงใจ และความเอาใจใส่ต่อทุกสิ่งรอบตัวทำให้เราสามารถสร้างความสุขและความสงบในทุกวันอย่างแท้จริง การฟังเสียงภายในและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ช่วยสร้างความเข้าใจและความสมดุลทั้งในใจและในความสัมพันธ์กับผู้อื่น ชีวิตมักพาเราผ่านช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดและเหตุการณ์ที่ท้าทาย แต่ละประสบการณ์เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตและเข้าใจตัวเองลึกซึ้งขึ้น การเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้จากทุกสิ่งทำให้เรามีความยืดหยุ่นและมั่นคงภายใน การสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างระมัดระวัง ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่สำคัญจริงๆ และสามารถจัดการความรู้สึกได้อย่างชาญฉลาด การใส่ใจต่อผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจนำมาซึ่งความอบอุ่นและความสมดุลในชีวิต การให้เวลากับตัวเองเพื่อสงบใจและฟังเสียงภายใน ช่วยให้เราเห็นเส้นทางและความหมายของทุกสิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น การฝึกฝนความอดทนและการให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น เป็นการสร้างความเข้มแข็งและความสงบในจิตใจ การใช้ชีวิตอย่างมีสติและใส่ใจต่อดีเทลเล็กๆรอบตัว ช่วยให้เราเห็นคุณค่าและความงามในทุกช่วงเวลา การตระหนักถึงความเกี่ยวพันของธรรมชาติกับชีวิตเราทำให้เราเห็นว่าเราคือส่วนหนึ่งของโลกใบใหญ่ และความสุขของเรากับธรรมชาติเชื่อมถึงกัน
ความรู้สึกและความต้องการของตัวเองทำให้เราสามารถตัดสินใจด้วยความมั่นใจ และสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจ การปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุม และมุ่งเน้นสิ่งที่ทำได้ ช่วยให้ชีวิตมีความสงบ และเต็มไปด้วยพลังบวก การรักษาสมดุลระหว่างการทำงาน การพักผ่อน และความสัมพันธ์ ช่วยให้จิตใจแข็งแรง และพร้อมรับทุกสถานการณ์ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ และสังเกตความงามรอบตัวทำให้ใจเราสงบ และเปิดรับความสุขง่ายขึ้น การยอมรับความเปราะบาง และข้อจำกัดของตัวเอง ช่วยให้เราเติบโตด้วยความเข้าใจ และความเห็นใจต่อผู้อื่น การฟังเสียงภายใน และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ช่วยสร้างความเข้าใจ และความสมดุลทั้งในใจและในชีวิต การมองโลกด้วยความอ่อนโยน และความเอาใจใส่ต่อทุกสิ่งรอบตัวทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และเต็มไปด้วยความสงบ การฝึกฝนจิตใจด้วยความสงบและสติ ช่วยให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลง และทุกความท้าทายได้อย่างมั่นคง บางครั้งชีวิตพาเราผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความท้าทายที่เราไม่คาดคิด การเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ช่วยให้เราเรียนรู้คุณค่าของความพยายาม และความอดทน การมองเห็นความงามในเรื่องเล็กๆรอบตัว และชื่นชมช่วงเวลาที่มีคุณค่าทำให้ใจเราเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง การเชื่อมต่อกับตัวเองและฟังเสียงภายในทำให้เราเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของตัวเองอย่างลึกซึ้ง การให้เวลาและความรักแก่ผู้อื่นด้วยความจริงใจ สร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและมั่นคง การปล่อยวางความคิดลบและความกังวลที่ไม่จำเป็น ช่วยให้จิตใจเบาสบายและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนการมองโลกด้วยความอ่อนโยนและเอาใจใส่ต่อทุกสิ่งรอบตัวทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเต็มไปด้วยความสงบ การใส่ใจต่อความรู้สึกของตัวเองและให้โอกาสตัวเองเติบโตอย่างช้าๆ เป็นการสร้างความมั่นคงและความสุขภายในที่แท้จริง การเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดและความล้มเหลว ช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย การสังเกตและชื่นชมความงามของธรรมชาติและรอบตัวทำให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและโลกอย่างลึกซึ้ง
การฝึกฝนความสงบและการใส่ใจในปัจจุบันทำให้เราไม่พลาดช่วงเวลาที่มีคุณค่าและเต็มไปด้วยความสุข การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเป็นการปลดปล่อยจิตใจ และสร้างความสมดุลภายใน การตระหนักถึงคุณค่าและความสามารถของตัวเอง ช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และมีความหวัง การรักษาความสมดุลระหว่างความพยายาม การพักผ่อน และความสัมพันธ์ ช่วยให้ชีวิตมีความราบรื่นและสงบ การใช้ชีวิตด้วยสติและความเอาใจใส่ทำให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลง และทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้จิตใจเราแข็งแรง และพร้อมรับความท้าทาย การให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความต้องการของตัวเองทำให้เราสามารถสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจและความสุขที่แท้จริง การเดินทางของชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดเพียงแค่เป้าหมายที่เราเห็น แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้และเติบโตจากทุกก้าวที่เราได้เดินผ่านมา การให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆ และการใช้เวลาในแต่ละวันอย่างเต็มที่ทำให้หัวใจเราอบอุ่นและอิ่มเอม การเชื่อมโยงกับผู้คนด้วยความจริงใจ และการแบ่งปันความรู้สึกทำให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างมั่นคงและลึกซึ้ง การเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอนทำให้เราเข้มแข็ง และตระหนักถึงพลังที่แท้จริงภายในตัวเอง การฝึกฝนความสงบและการใส่ใจในปัจจุบัน ช่วยให้เรามองเห็นความงดงามรอบตัวและคุณค่าของทุกช่วงเวลา การให้โอกาสตัวเองพักผ่อนและฟื้นฟูจิตใจทำให้เราเติบโตอย่างสมดุลและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางสิ่งที่เกินความจำเป็น สร้างความเบาสบายและความสงบภายใน การใส่ใจต่อความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองลึกซึ้ง และสามารถสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจ การมองโลกด้วยความอ่อนโยน และเอาใจใส่ต่อสิ่งรอบตัวทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสิ่ง และมีความสุขที่แท้จริง การฝึกฝนการมองโลกอย่างเป็นมิตร และไม่ตัดสินผู้อื่น ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่น การรักษาสมดุลระหว่างความพยายาม การพักผ่อน และความสัมพันธ์ทำให้ชีวิตเรามีความราบรื่น และเต็มไปด้วยความสงบ การให้เวลาและความรัก
กับผู้อื่นด้วยความจริงใจทำให้หัวใจเราอบอุ่น และสร้างความทรงจำที่มีค่า การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ และเรียนรู้จากความล้มเหลว ช่วยให้เราเข้มแข็ง และพร้อมรับความท้าทายต่อไป การชื่นชมความงามของธรรมชาติและสิ่งรอบตัวทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตและโลกอย่างลึกซึ้ง การใส่ใจต่อความรู้สึกของตัวเอง และการพัฒนาตัวเองอย่างช้าๆ ช่วยให้เราสร้างชีวิตที่มีความสมดุลและความสุขภายใน
การใช้ชีวิตด้วยสติและความเอาใจใส่ทำให้เราไม่พลาดช่วงเวลาที่มีค่า และสามารถเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ได้ด้วยความมั่นใจ การเดินทางแต่ละก้าวไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกอย่างแท้จริง และทุกความพยายามที่เราทุ่มเท ช่วยสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความสงบ ทุกสิ่งที่เราได้พูดถึงมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจต่อความรู้สึกของตัวเอง การเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัว การเรียนรู้จากความล้มเหลว และการให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆในแต่ละวัน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชีวิตที่มีความสมดุลและความสงบภายใน การเดินทางแต่ละก้าวไม่ว่ายาวหรือสั้น ทั้งความพยายามและการพักผ่อน ทุกความสัมพันธ์ที่เราให้ความสำคัญ และการใส่ใจต่อสิ่งรอบตัว ล้วนทำให้ชีวิตเรามีความหมายและเต็มไปด้วยพลังบวก การรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาตัวเองกับการให้เวลาและความรักกับผู้อื่น ช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตและโลกอย่างแท้จริง การมองโลกด้วยความอ่อนโยนและใจเอื้อเฟื้อทำให้เราเข้าใจคุณค่าของความสัมพันธ์และความงดงามที่เกิดขึ้นรอบตัว การให้เวลาในการเฝ้าดูและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ทำให้เราเติบโตทั้งทางคิดและหัวใจ การฝึกฝนสติ
และความเอาใจใส่ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้เรามีความสงบและความมั่นคงภายใน การปล่อยวางสิ่งที่เกินความจำเป็น และการให้อภัย ช่วยสร้างความเบาสบายและความสุขที่ยั่งยืน การใส่ใจต่อความรู้สึกของตัวเอง และการเข้าใจผู้อื่นทำให้เราอยู่ร่วมกับคนรอบตัวได้อย่างกลมกลืน และมีความสุข การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ ช่วยให้เราเข้มแข็ง และพร้อมรับทุกความท้าทายที่เข้ามา การชื่นชมความงามของธรรมชาติ และมองเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกวันทำให้หัวใจเราอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสงบ การให้ความรักและเวลาแก่ผู้คนรอบตัว ด้วยความจริงใจ สร้างความทรงจำและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีค่า และในทุกก้าวที่เราได้เดินผ่าน การให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว ช่วยให้เรารู้สึกถึงความสุข และความสงบภายในอย่างแท้จริง เราขอขอบคุณที่ได้เดินทางร่วมกัน ในวันนี้ หากชอบเนื้อหาในวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก เพื่อรับวิดีโอใหม่ๆ จากเรา และหวังว่าจะพบกันอีกในวิดีโอถัดไป พร้อมกับเรื่องราวและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะทำให้หัวใจของเราสดใสและอบอุ่นยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณ